สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปชมพื้นที่อนุรักษ์พันธุกรรมกล้วยนะคะ ของสวนพฤกษศาสตร์พระแม่ย่าสุโขทัย เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
B A N A N A ชื่อนี้แปลว่ากล้วย อุดมไปด้วยประโยชน์ มีวิตามินมากมาย กล้วยนั้นมีสีเหลือง ทานง่ายและก็อร่อย ช่วยให้อิ่มไม่หิวบ่อย กล้วยมีหลายประเภท กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยเล็บมือนาง กล้วยหักมุก หรือกล้วยตานีเป็นผลไม้ที่ดีต่อร่างกาย B A N A N A ชื่อนี้แปลว่ากล้วย อุดมไปด้วยประโยชน์ มีวิตามินมากมาย กล้วยนั้นมีสีเหลือง ทานง่ายและก็อร่อย ช่วยให้อิ่มไม่หิวบ่อย กล้วยมีหลายประเภท
ค่ะ
กล้วยน้ำว้า
สำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน
หรือกล้วยหอม
ส่วน
กล้วยไข่กล้วยเล็บมือนาง
คลิปหน้านะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปชมสายพันธุ์กล้วยในพื้นที่ของเรานะคะ
กล้วย
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ